สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือเพจ Wijitboonchoo แล้วก็ The Wave Online นะครับ วันนี้จะมาพรีวิวผลิตภัณฑ์หูฟังอีกประเภทหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับ นั่นก็คือ SOUL OPENEAR 2 นะครับ เป็นอย่างไรเราไปติดตามรายละเอียดกันสักเล็กน้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพรีวิวให้ดู แล้วนอกจากนั้นนะครับท่านผู้ชม Asavasopon ให้โอกาสพิเศษท่านผู้ชมนะครับ คนที่เห็นคลิปนี้ได้ชมคลิปนี้จะได้ราคาพิเศษด้วยอย่างไร เดี๋ยวเราไปปิดท้ายกันนะครับ ตอนนี้มาดูกันก่อนนะครับว่าหูฟัง SOUL OPENEAR 2 นั้นเป็นหูฟังไร้สายบลูทูธเวอร์ชั่นที่ใช้อยู่ในขณะนี้ก็คือ 5.0 นะเพราะนั้นจะมีความแม่นยำในการจับสัญญาณมากๆนะครับ ดีไซน์โดยไม่ต้องใส่เข้าไปในช่องหู แล้วก็ทำให้ไม่อึดอัดด้วยนะครับ เป็นแบบเกี่ยวหูไงท่านผู้ชมอ่ะลองดูนะครับ ผมแกะจากกล่องแล้ว อันนี้ไซส์ขนาดเล็กๆนะครับ เหมือนเม็ดถั่วนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพสูงมากอ่ะผมจะลองให้ดูนะครับ การเกาะเกี่ยวใบหูก็คือคล้องไปด้านหลังนะครับ แล้วเราก็ เกี่ยวมาด้านหน้าแบบนี้นะครับ ให้เขาแปะอยู่ข้างนอกแค่นี้พอแล้วนะครับท่านผู้ชม เหลือเฟือ ผมบอกได้เลยว่าเหลือเฟือ เพราะว่าคุณภาพเสียงของระบบ Air Conduction เนี่ยมันจะทำให้การกระจายเสียงสู่ใบหูหรือว่าช่องหูของเราเนี่ย ใกล้เคียงกับที่เราอุดหูเหมือนกันนะฮะเราอาจจะสูญเสียความถี่ต่ำในแบบที่เป็นหูฟังที่จุกเข้าไปในช่องหูบ้างนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้ก็คือเสียงสะอาดเปิดโปร่งเหมือนหูฟังระดับโปรนะครับที่ใช้แบบแปะหูนะครับ อันนี้เราจะได้ยินเสียงรอบด้านด้วยนะครับ เพราะว่าการออกกำลังกายบางครั้งอย่างผมไปปั่นจักรยานข้างนอกเนี่ยมันก็อาจจะมีอันตรายได้ถ้าเกิดว่าเราอุดช่องหูแล้วเราไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับ แต่ว่านี่เราจะได้ยินสรรพเสียงรอบด้าน แต่ว่าเสียงรบกวนจำพวกลมอะไรต่างๆเนี่ยไม่สามารถทำให้เสียงของระบบ Air Conduction เนี่ยสูญเสียไปได้ท่านก็จะได้ยินเสียงที่ชัดเจนมากนะครับ ออกกำลังกายวิ่งปั่นจักรยานก็จะปลอดภัยนะครับ ท่านสามารถออกกำลังกายได้อย่างเต็มที่เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเหงื่อหรือความชื้นอะไรเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าหูฟังรุ่นนี้นะครับสามารถป้องกันเหงื่อน้ำสาดกระเซ็นได้ในระดับ IPX4 นะครับสบายใจได้นะครับ น้ำหนักก็เบาเราเรียกกันว่าเป็น ultra lightweight นะครับนะฮะ เป็นระบบที่ชาร์จด้วย USB-C นะครับเขาให้สายมาด้วยนี่ท่านผู้ชมเล็กๆเนี่ยก็เสียบเข้ากับ ไฟบ้านนะครับ เราก็สามารถที่จะชาร์จได้ เวลาที่เราชาร์จครั้งหนึ่งนั้นสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 10 ชั่วโมงสบายๆเลยนะครับ คล้องเกาะเกี่ยวรอบศีรษะเนี่ยง่ายสะดวกเบา ผมไปปั่นจักรยานผมนึกว่าผมไม่ได้ติดอะไรไปด้วยซ้ำไป ขณะที่ฟังเพลงเพลิดเพลิน เวลาที่คนโทรมานะครับ ก็สามารถรับสายโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะสั่งการเลือกเพลงเลือกอะไรได้ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าทำอย่างไรนะครับ ครับ อากาศดีพร้อมนะครับ จักรยานชาเขียวมัทฉะของผมพร้อม เดี๋ยวจะไปทดสอบแล้วก็ฟังกันจริง ๆ นะครับ แวะทานกาแฟแล้วก็กลับมานะครับ เพื่อ สรุปให้กับท่านผู้ชมนะครับ นี่คือ OpenEar 2 นะครับของ SOUL นะครับ เบาๆ สบายๆนะครับ ก็แค่สวมลงไปนะครับ บางทีเราอาจจะพักไว้ที่คอเราก็ได้นะมันก็จะหนีบอยู่นะครับ แต่ไม่หนีบรุนแรงนะครับ เวลาที่เราใช้งานก็อย่างนี้เองครับง่ายๆท่านผู้ชมเกี่ยวเข้าไปแล้วให้เกาะหูของเราแค่นี้จบนะครับเขาจะไม่หลุดเลยนะครับ ตลอดระยะเวลาทางการทำงานนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองของจริงกัน โทรศัพท์พร้อมนะครับ หูฟังพร้อม จักรยานพร้อมไปเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมเราก็มาสรุปกันเล็กน้อยนะครับ ในการใช้งาน OpenEar 2 ของ SOUL นะครับ คุณภาพเสียงที่ได้นะครับ รายละเอียดดีมาก แล้วก็มีความโปร่งใสของเสียงนะครับ ใกล้เคียงกับเราฟังหูฟังประเภทแปะหูจากสตูดิโอนะครับ ก็ถือว่าชัดเจนสามารถสื่อสารได้โดยง่ายด้วยนะครับ นอกจากฟังเพลงเพลิดเพลินแล้วนะครับ เวลามีโทรศัพท์เข้ามานะครับท่านผู้ชมยังไม่อยากรับสายก็แตะไป 2 ครั้งแค่นั้นเองนะครับเขาก็จะปฏิเสธสายไปในตัว แต่ถ้าต้องการรับก็กดแปะทีเดียวนะครับ ก็คือครั้งเดียวก็จะรับสาย กรณีของการฟังเพลงที่โทรศัพท์มือถือเนี่ยเราใส่ไว้ในกระเป๋าก็ได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยเวลาที่เราปั่นจักรยานนะครับ เวลาที่เราต้องการที่จะเลื่อนเพลงนะครับ คือถ้าเรา play นะฮะแล้วก็กดครั้งเดียว นะฮะ stop ก็กดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะหยุดนะครับ แล้วก็กด 2 ครั้งนะครับนะฮะมันก็จะเลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับ อีก 1 เพลง แต่ถ้าเราต้องการฟังเพลงย้อนหลังนะโอ้กำลังมันเลย ก็กด 3 ครั้งครับแปะแปะแปะก็ย้อนกลับไปนะครับ ให้เราได้ฟังโอ้เสียงดีมากนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับผมแกะออกมานะครับโอ้โหนี่ไปทดสอบมาแล้วเนี่ยประทับใจมากนะครับ เสียงสะอาด เหมือนกับเราฟังหูฟังประเภทแปะหูในสตูดิโอเลยนะครับ เสียงสะอาดดีมาก แล้วก็ความอิ่มเอมของเสียงเสียงดนตรีรายละเอียดต่างๆ การสนทนาการพูดมีความชัดเจน เป็นหูฟังที่ดีมากๆอีกรุ่นหนึ่ง แต่ท่านผู้ชมครับ ราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ SOUL ให้คุณภาพที่ดีแล้วราคาเนี่ยเหมาะสมด้วยนั่นก็คืออยู่ที่ 990 บาทสำหรับคนที่ได้เห็นคลิปนี้นะฮะจาก Wijitboonchoo และ The Wave Online นะครับ ไปซื้อที่โชว์รูมของอัศวโสภณทุกแห่งยกเว้นนะครับที่เซ็นทรัลเอมบ s ซีนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยท่านสามารถซื้อได้ทุกแห่งในราคาที่ผมจะบอกต่อไปนี้นะครับ นั่นก็คือ สามารถลดได้อีก 20% นะครับ อย่าลืมบอกว่าเห็นจาก The Wave Online และ Wijitboonchoo นะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมสามารถสั่งซื้อผ่านออนไลน์จากอัศวโสภณในทุกช่องทางได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทางอัศวโสภณและท่านผู้ชมมากนะครับ ที่เราได้มีกิจกรรมร่วมกัน เราได้มานำเสนอผลิตภัณฑ์ดีๆ แบบนี้นะครับ หูฟังเกี่ยวหูนะครับ รูปแบบพิเศษเบาสบายไปกับเราทุกที่เสียงดีๆ แบบนี้นะครับ ต้อง SOUL OpenEar 2 เท่านั้นครับ